ทีดีดีเซเว่นมับเราวิเคราะห์ข้อมูลผลบอลแบบแม่นยำลองเข้ามาดูก่อนได้คุณจะเล่นกันแล้วคุณจะอุจารเฮ้ยทำไมแม่นจังก็แบบว่าแม่นมาก
ผลฟุตบอลที่น่าสนใจประจำคืนวันจันทร์ที่ 13 ตุลาคม ค.ศ. 2025 มีดังต่อไปนี้ ผลฟุตบอลสเปน ลาลีกา 2 คอร์โดบา CF ชนะ คัลเจอรัล เลโอเนซ่า 1-0 ผลฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ดิวิชั่น คอร์กซิตี้แพ้เชลบอร์น 1-2 ผลฟุตบอลอินเตอร์เนชั่นแนลกระชับมิตร อุซเบกิสถานแพ้อุรุกวัย 1-2 มอนเตเนโกรชนะลิกเทนสไตน์ 2-1 แอลจีเรียแพ้ปาเลสไตน์ 0-1 ผลฟุตบอลอิตาลีซีรีส์ซี เอซีเทรนโตชนะโปรเวอร์เซรี 1-0 เอซีโดโลมิตีเบรูซี ชนะลูเมซาเน่ 2-0 ผลฟุตบอลญี่ปุ่น J3 ลีก เอซีนากาโน่พาไซโลชนะคามาทามาเล่ซานุกิ 1-0 ผลฟุตบอลเจแปนฟุตบอลลีก มารุยาสึโอกาซากิ แพ้เวอร์สปาโออิตะ 0-1 แอตเลติโกซูซูกะคลับชนะ โอกินาวะเอสวี 2-0 ผลฟุตบอลไอร์แลนด์ดิวิชั่น 1 ฟินฮาฟเสมอเคอรี่เอฟซี 1-1 ผลฟุตบอลอินเตอร์เนชั่นแนลกระชับมิตร U19 อิตาลี U19 ชนะสกอตแลนด์ U19 1-0 สโลวาเกีย U19 แพ้ฟินแลนด์ U19 1-3 มอลตา U19 แพ้เบลารุส U19 0-8 ผลฟุตบอลญี่ปุ่นหญิงเอ็มพาวเวอร์เมนลีก อันไบเล็กนิอิงาตะหญิงชนะชีฟูเระเอเอส เอลเฟนไซตามะหญิง 3-0 ซานเฟรเซฮิโรชิมาเรจีน่าหญิงชนะเอซีนากาโน่พาไซโลหญิง 1-0 ไอแน็กโคเบะเลโอเนสซาหญิงชนะมินาวีเซนไดหญิง 2-0 ผลฟุตบอลอังกฤษเซาเทิร์นพรีเมียร์ดิวิชั่นเซาท์ แบล็คเนลทาวน์แพ้โกลเชสเตอร์ซิตี้ 0-2 ผลฟุตบอลอินเตอร์เนชั่นแนลกระชับมิตร U23 อินโดนีเซีย U23 เสมออินเดีย U23 1-1 ยูไนเต็ดอาหรับเอมิเรตส์ U23 เสมอจอร์แดน U23 1-1 ผลฟุตบอลเวิลด์คัพ 2026 แอฟริการอบคัดเลือก ตูนิเซียชนะนามิเบีย 3-0 อิควอทอเรียลกินีเสมอลิเบเรีย 1-1 เซาท์ซูดานเสมอโตโก 0-0 เซาตูเมและปรินซิปี ชนะมาลาวี 1-0 แคเมอรูนเสมอแองโกลา 0-0 มอริเชียสเสมอลิเบีย 0-0 เคปเวิร์ดชนะเอสวาตินี 3-0 เลโซโทชนะซิมบับเว 1-0 ผลฟุตบอลอินเตอร์เนชั่นแนลเฟรนลี่ U20 โปรตุเกส U20 ชนะเยอรมัน U20 1-0 โปแลนด์ U20 ชนะสวิตเซอร์แลนด์ U20 4-1 ผลฟุตบอลเวิลด์คัพ 2026 ยุโรปรอบคัดเลือก สโลวาเกียชนะลักเซมเบิร์ก 2-0 ไอซ์แลนด์เสมอฝรั่งเศส 2-2 สวีเดนแพ้โคโซโว 0-1 ยูเครนชนะอาเซอร์ไบจาน 2-1 นอร์เทิร์นไอร์แลนด์แพ้เยอรมัน 0-1 สโลวีเนียเสมอสวิตเซอร์แลนด์ 0-0 รีพับลิกออฟนอร์ทมาซิโดเนียเสมอคาซัคสถาน 1-1 เวลส์แพ้เบลเยียม 2-4 ผลฟุตบอลยูฟ่า U21 แชมเปี้ยนชิพ 2027 รอบคัดเลือก ฝรั่งเศส U21 ชนะเอสโตเนีย U21 6-1 อังกฤษ U21 ชนะอันดอร์รา U21 1-0 สนใจลงพื้นที่โฆษณาติดต่อทีเด็ด7 mom@gmail.com ทีเด็ด7แม่รายงาน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจทีมงานและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปเด็ดๆช็อตเด็ดๆ by ทีเด็ด7แม่นะครับ